สวัสดีค่ะเมย์ค่ะวันนี้เมย์มาอยู่ตำบลบึงคอไหอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะคือถนนนะคะไปรังสิตนครนายกนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ใกล้กับอบต.บึงคอไหนะคะที่ดินของเรานะคะ อยู่ทางด้านนี้นะคะยาวไปถึงด้านนู้นเลยนะคะ ที่ดินมีทั้งหมดเก้าแปลงนะคะตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดแปลงนะคะจองไปแล้วสองแปลงนะคะ มีทั้งหมดสามร้อยสิบแปดตารางวาถึงสามร้อยยี่สิบตารางวาและหนึ่งไร่นะคะ ส่วนราคาและรายละเอียดนะคะเมย์จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ โฉนดครุฑแดงนะคะโฉนดพร้อมโอนทุกแปลงนะคะ อาจะเห็นทางด้านนู้นนะคะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะคะที่ดินทุกแปลงนะคะจะหันหน้าไปทางด้านทิศใต้นะคะติดถนนสาธารณะนะคะ นี่นะคะบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะต่อจาก อี พี ที่สามนะคะ อี พี ที่สามเรายังไม่ได้เคลียร์พื้นที่นะคะ อันนี้เราเคลียร์ปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้นะคะ ได้นำเครื่องสูบน้ำนะคะมาสูบน้ำออกจากแปลงที่ดินนะคะที่เราประกาศขายนะคะ นี่นะคะที่ดินต้องถมนะคะ ถมประมาณสองเมตรนะคะเราขายที่ดินตามสภาพนะคะ พอน้ำแห้งแล้วนะคะเราจะนำรถไถนะคะเอากองนี้นะคะออกนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะนี่คือเพื่อนบ้านนะคะ จะเห็นร่มสีแดงๆนะคะคือร้านค้านะคะ น้ำไฟนะคะผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถขอขยายเขตไปในแปลงที่ดินได้ค่ะ ส่วนเส้นนี้นะคะไปลำลูกกานะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินสวยๆนะคะอยู่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะแอด ไอ ดี ไลน์เมนะคะศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะอยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะมาชมที่ดินด้วยตาของลูกค้าเองก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ